สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับ มิตรรักแฟนหมอลำค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเฮาสองคนค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ เราสองคน จ้า สาวกุ๊กเขมราชจ้า
แล้วก็สาวไอใจมักหมอลำค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตเรื่องน้องเพลง
อืม
กับงานมีตติ้งเมื่อคืน
อืม
ว่าเป็นจั่งใดบรรยากาศเป็นจั่งใดมีความสุขปานใดแล้วก็
อืม
น้องก็ดีใจแรง
ใช่สาวกุ๊ก
ที่แฟนคลับยังรัก
ใช
ขอบ่คุณแฟนคลับที่ยังรักแล้วก็ร้องเพลงไปไห้ไป
อืม อืม ขอบคุณที่ยังรักกันเนาะ มีตติ้งเมื่อคืนนี้เป็นมีตติ้งแฟนคลับด้วยแล้วก็มีตติ้งวันเกิดด้วยอืม
ใช่ วันเกิดด้วยนั่นแหละค่ะพี่น้อง แล้วที่นี่ เหตุที่น้องร้องไห้ น้องร้องไห้แบบปลื้มไง
อืม อืม ตื้นตันใจ
แต่ตื้นตันใจ
อืม
ที่ไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไร แฟนคลับก็ยังไม่ทอดทิ้ง
ใช
ก็เลย่ได้ร้องเพลงนี้ ตั้งใจร้องเพลงนี้ออกมาให้มันดี แต่ก็ไม่วายที่จะเจอดราม่า
แม่นค่ะพี่น้องค่ะ
บ่วายที่จะเจอคนจับผิดนั่นแหละ
คน จังผิดอื คือน้องเนี่ยตื้นตันใจพี่น้องคะปลื้มใจเนาะที่แฟนคลับยังรักแล้วก็เหนียวแน่นกับน้องมาโดยตลอด
น้อง ใช่
แล้วน้องก็อยากจะส่งเพลงนี้นะคะ ให้กับแฟนคลับ
มอบแม่น มอบให้แฟนคลับ
มอบให้แฟนคลับที่ยังคอย support น้องรักน้องเนาะ
ใช่ ใช่
แต่ด้วยความตื้นตันใจอ่ะมันส่งออกมาจากความรู้สึกข้างใน
ใช่ จากข้างในแท้ๆ
อืม
น้องก็เลยทั้งร้องเพลงไปทั้งไห้ไป
ให้ไป อืม
แต่คนเหล่านั้นที่เขายังอคติไม่เลิก แบบไร้มารยาทมาก
แม่นสกุ
เราเห็นในเพจหมอลำแพรวพราวแสงทอง พี่แพรวได้ไปลงในเพจของพี่แพรวโดยตรง
อืม
แต่เจอคอมเมนต์แย่ๆ แย่มากๆเยอะมากๆ
อืม
คอมเมนต์ในเชิงแบบ
อืม เชิงลบแม่นต่อว่าน้อง
ลบ ต่อว่าร้องไม่เพราะร้องแย่มาก
อืม
ยิ่งร้องยิ่งแย่ ร้องทำไม
อืม
โห สารพัด แต่น้องไม่ตอบโต้นะน้องเห็นทุกคอมเมนต์
แม่น
แล้วน้องก็ไปตอบคลิปแม่แพรว
แม่นจ้ะ
แม่แพรวของน้องอยู่
อืม
ก็ไปตอบแบบขอบคุณนะแม่แพรวนี่ นี่แม่แพรวได้ลงคลิปเนาะพี่น้อง
อืม อืม อืม
เฮาก็เห็น เอ้า เฮาเห็นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละที่แม่แพรวเพิ่นลงคลิป
แม่น อืม
ที่ตอนย่างไปหลังฮ้านแล้วก็ไปเซอร์ไพรส์น้องเนาะ
ใช่จะไปเซอร์ไพรส์ลูกสาว
ใช่
จะไปเซอร์ไพรส์น้องเพลง
ใช่ นี่คลิปนี้ค่ะพี่น้อง
อืม
ดีใจกับลูกสาวเพลงพิมรดามีตติ้งน้องเพลงเนาะ
อืม
คลิปนี้แหละ
อืม
แต่มีคนเขามาคอมเมนต์แบบเยอะมาก
อืม
เนี่ย ตอนที่ร้องแล้วก็เข้าไปข้างหลังน้องเนาะ
อืม ตอนที่น้องกำลังร้องเพลงอยู่
ใช่ใช่
เพลงขอบคุณที่ยังรักกัน
น้อง นี่ ตัวนี้น้ำตาไหลงานมีตติ้งนี่ คลิปนี้
อืม
คลิปนี้ คลิปที่แม่แพรวน่ะ พี่แพรวน่ะ เพิ่นได้ลงคลิปแรกๆในเพจหมอลำเพิ่น คนกะเบิง400,000กว่า แต่คนคอมเมนต์ในนั้น
อืม อืม
คนคอมเมนต์แบบแย่ๆค่ะพี่น้องเนี่ย
อืม
บอฟังจักเทือร้องแย่มากเสียงแหมเสียงแบบช่วง
อืม อืม
ปีใหม่แถวบ้านข่อยบ่อึดว่าซั่น
อืม
ไม่ได้เรื่องเลยครับ เสียงไม่ผ่านยังจะร้องอีก ไม่มีใครว่าหรอกทำตัวเองทั้งนั้น โอ้ยเนาะเสียงว่าซั่น
อืม อืม
ก็คือเอาไปเป็นดราม่าหมดเลย
อืม
คือในแล้วมาคอมเมนต์ในพื้นที่ของแพรวพราวแสงทองด้วย
ของแพรวพราวสวนอืม อืม
แต่น้องก็คงจะเห็นแล้ว เพราะว่าน้องมาตอบคอมเมนต์แม่แพรวว่าขอบคุณแม่แพรวนะคะ
อืม
ที่รักเด็กคนนี้ รัก
นะคะแม่แพรว
แม่แพรวนะคะ
อืม
นี่ค่ะพี่น้องอยู่ในเฟซอยู่ในเพจส่วนตัวน้องน้องก็คือเหมือนน้องจะพยายามนิ่งจะไม่ตอบโต้ใคร เนี่ยเดี๋ยวเราไปเปิดคลิปที่น้องร้องเพลงดีกว่าเพลงนี้ก็คือเป็นเพลงที่เป็นเพลงของผู้ชายเนาะอันขอบคุณที่ยังรักกันตั้งแต่สมัยเก่าตั้งแต่10
อืม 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 อืม
ปีก่อนพุ่นล่ะพี่น้องน้องก็เอามาร้องใหม่ในเวอร์ชันน้องนั่นแหละแต่ว่าน้องที่ร้องไปน่ะเสียงสั่นนำไห้ไปนำ
อืม แม่น อืม อืม
คนก็เลยแบบคือยิ่งดราม่า
แม่น
เออ
พี่น้องคะอัน
ยิ่งดราม่ากว่าเก่า
สาวไอเองเนาะจากเห็นคลิปที่น้องร้องเพลงแล้วน้องแบบเห็นน้องร้องไห้เนี่ยเฮาเองเฮายังตื้นตันใจตอนนี้ยังเว้าเสียงสั่นเลยค่ะพี่น้อง
อืม อ่า แม่น อา
ตัวเราแค่ขนาดพูดเนี่ยยังรู้สึกเสียงสั่นยังรู้สึกตื้นตันใจแทนน้อง
อา เออ
แล้วน้องอยู่ในงานน่ะเห็นแฟนคลับมาหาหลายๆมาให้กำลังใจหลายๆ
อืม อืม อืม
ความรู้สึกมันจะตื้นตันมากแค่ไหนเนาะสาวกุ๊กเนาะอืม
ตื้นตันแม่น ดีใจที่แฟนคลับไม่ทอดทิ้ง
อืม
เพราะเจออุปสรรคปัญหาดราม่าเยอะคนด่าเยอะมาก
แม่น
มากแบบตั้งแต่ดูนักร้องหมอลำนี่ ศิลปินมานี่เป็นนักร้องมานี่ ไม่เคยเห็นใครเจอดราม่าเยอะขนาดนี้เท่ากับน้องเพลง
ใช่ ดราม่าเยอะขนาดนี้ใช่ ใช่
แล้วเด็กอายุแค่นี้ต้องมารับรู้อะไร
ใช่ กำลังสิว่าเด็กน้อยอายุส่ำนี้พี่น้อง
เออ ต้องมารับรู้อีหยังน้องก็เลยได้มอบเพลงนี้ให้แฟนคลับขอบคุณที่ยังรักกันของหลวงไก่อาสยามตั้งแต่สมัย10
อืม
ปีที่แล้วเพิ่นก็เอา
ใช่
มาร้องในงานวันเกิดเพิ่นเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเข้าไปฟังดีกว่า
อืม อืม อืม
ว่าน้องร้องแล้วมันเป็นบรรยากาศเป็นยังไง แต่ว่าน้องไห้แฮงน้องไห้กอดทุกคนเลย
อืม อืม
กอดแฟนคลับทุกคนเลย
อืม
แต่น้องก็ไม่ตอบโต้ใครหรอก นี่ๆๆคลิปนี้เนาะคลิปที่น้องร้องไห้
และจะบอกว่าช่วงนี้บ่ว่าน้องสิเฮ็ดหยังพี่น้อง
อืม
ก็เจอกระแสดราม่าต่อให้ร้อง่ดีหรือร้องไม่ดี
ใช อืม
ก็มีกระแสดราม่าคือเก่า
อืม
อืม
แม่นเกือบร้องไม่จบน้องเพลงตั้งใจฝึกมาร้องเซอร์ไพรส์ FC ทุกคนหนูรัก FC นะคะ นี่ คือที่เรามาพูดข่าวเราไม่ได้อวยนะแต่เราเห็นความตั้งใจของน้องที่จะเป็นศิลปินที่จะทำดีที่สุดแล้วแต่ไม่มีใครเห็นดี
อืม อืม แม่น แม่นสาวกุ๊กแม่น
เออบ่มีผู้ใดเห็นว่าดีเพราะว่าคันคนมันสิอคติมันก็สิอคติไปเรื่อยแล้ว
อืม เสียคติ แม่น
จะคิดว่าคนนั้นคนนี้อวยเกินไป เขาไม่ได้อวย เขาพยายามบอกให้น้องปรับปรุงน้องก็พยายามปรับปรุงนะ
ปรุง ปรับปรุงแมน
น้องก็จะพยายามปรับปรุง แม่แพ้วเพิ่นก็ได้บอกอยู่ว่า ให้ปรับปรุงพัฒนาการไปเรื่อยๆ
ใช่ อืม
ไม่ต้องไปแบบ ไม่ต้องไปสนไปอะไรขอตัวเองอะทำดีที่สุดแม่นอ่ะฟังมาที่นี่
ตัวเองดีที่สุดอืม
นี่
อืม
มีคนร้องช่วย เพลงนี้
อืม
แล้วทีนี้
ในวันที่ฉันล้มลง
เพลงนี้แหละที่มันเป็นประเด็น
ในวันที่ฉันร้องไห้ วันที่ต้องเหงาเดียวดายเธออยู่ข้างกายเสมอ ขอบคุณฟ้าและสวรรค์
น้องไปให้ไป
อืม
ที่ให้เราได้มารักกัน
บรรยากาศในงานเนาะ
เติมชีวิตของฉันเติม
มันส่งผลหลายอย่างพี่น้อง
แมน
ความอบอุ่น
ใช่อ่ะ
จาก FC แฟนคลับ
แมนเฮามาอ่านความคิดเห็นของแฟนคลับน้องเพลงดีกว่าว่าจั่งใด
อืมค่ะพี่น้องค่ะ
แต่ว่าเขาก็บ่ได้ตอบโต้ดอก เขาก็บอกว่า ใครจะเกลียด ใครจะชัง ใครจะด่า ก็อย่าไปสน
อืม
พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ๆบ้านฮัก จะไม่ปล่อยมือหนูไปไหน ขอให้หนูจงพยายามฝึกฝน ร่ำเรียนพัฒนาตัวเองให้เก่ง พิสูจน์ให้คนที่ด้อยค่าเราอ่ะได้เห็นว่าหนูน่ะทำดีที่สุด
อืม
ทำได้ดีกว่าที่เขาคิด ให้เขายอมรับความสามารถของหนูให้ได้
อืม
พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ๆจะได้ภูมิใจที่รักหนูสู้ๆต่อไปลูกสาว
อืม
อย่าถอดใจ ท้อได้แต่อย่าถอย ทุกคนรู้ว่าหนูโดนเขาทำให้หนูสูญเสียความมั่นใจ
อืม
เพราะถูกตำหนิ
อืม
ติติงทุกวัน กลับมาลูกสาว
อืม
กลับมาสร้างความมั่นใจในพลังเสียงความสามารถของตนเอง
อืม
หนูทำได้ และจะสำเร็จในที่สุด ทุกคนเชื่อแบบนี้รักนะคะ ลูกสาวคนเก่ง ก็คือ FC เพิ่นมาให้กำลังใจแบบนี้
อืม เอออืม
ทุกคนนี่ก็สิเว้าแบบนี้ก็คือ
อืม
ส่วนคนที่เขาพูดเขาอะไรไปก็คือเข้าใจแม่นปล่อยผ่านเข้าใจว่าเขาก็บ่ได้มักเฮาไปซะทุกเรื่องเนาะ
ปล่อยผ่านอืม ปล่อยผ่าน แมนอืม
ทำดีแค่ไหนทำดีแทบตายเขาก็ไม่เห็นถ้าเขาไม่ชอบเราแม่นบ่ล่ะ
แต่ก็ไม่ ใช่ใช่
นั่นแหละก็เลยมันก็เลยเป็นแบบอ้าวแทนที่จะดีใจยินดีกับเขาไม่งั้นก็คือปล่อยผ่านแต่
ปล่อยผ่านอืม
มาคอมเมนต์ให้เขารู้สึกแย่ๆให้เด็กอายุแค่เนี้ยรู้สึกแย่ๆอ่ะย้อนกลับไปเบิ่งเจ้าของเด้อสมัยแต่กี้
อืม เนี่ยอืม อืม อืม
อายุส่ำนี้เฮ็ดหยังขอเงินพ่อเงินแม่บ่
แมนพี่น้อง แมน
หรือว่าคนที่อายุเยอะแล้วที่มาคอมเมนต์น่ะ ก็มีลูกนะ
อืม
ถ้าลูกตัวเองล่ะ
ใช่แบบนี้มาไหมอืม
ทำได้ขนาดนี้เหมือนน้องเพลงไหม เออ หาเงินได้เท่าน้องเพลงบ่เจ้าว่า
สร้างบ้านให้พ่อให้แม่ หาเลี้ยงครอบครัวตั้งแต่อายุยังน้อย
ใช่ ใช่ ไม่
เราต้องยอมรับในตัวน้องนะพี่น้อง
แม่น
อืม
ครอบครัวคุณดีคือเขาล่ะบ่ลูกคุณเฮ็ดได้ดีคือเขาล่ะบ่แม่นบ่
แม่น อืม อืม แม่น
เออ ลูกคุณหาเงินให้ได้ดีคือเขาล่ะบ่หรือว่าลูกคุณผ่านหรือว่าคุณให้เขาอย่างเดียวสอนแบบนั้นอย่างเดียว
แม่น
หรือคุณมีปมอะไรทำไมคุณต้องมาคอมเมนต์แย่ๆให้เด็กคนหนึ่งที่ทำตามความฝันแล้วก็เด็กกตัญญูทำเพื่อครอบครัวเนาะ
แม่น แม่นอืม ฝัน แม่น
ขนาดนี้ต้องแบบ
บ่ได้อวยน้องเด้อพี่น้องเอาความตามเนื้อผ้าเออ
บ่ได้อวยเอาความเป็นจริงแม่น
ตามเนื้อผ้าตามความเป็นจริงที่เราเห็นน้องเพลงเนี่ย
ใช่ อา
เพลงแรกของน้อง
อืม
ใครจะคิดว่าเพลงแรกก็ดังเลย
แม่น
แม่นบ่
เพลงแรกเออ
น้อยนะคนที่จะเพลงแรกก็ดังเลยอืม
ใช่ อา มัน
แล้วความสามารถน้องมีอยู่แล้ว
อืม
ถ้าไม่เสียงไม่ดีจริง เพลงแรกบ่ดังเลยดอก
อืม
ความสามารถน้องมีอยู่แล้ว
อืม อืม
แล้วน้องก็พัฒนาไม่เคยมาตอบโต้ใครใครจะต่อว่าใครจะดราม่าจะคอมเมนต์เชิงลบ
แม่นแม่น อืม อืม
น้องก็บ่เคยตอบโต้ เก็บทุกอย่างเนี่ยมาพัฒนาตัวเองอืม
แม่น เก็บรู้ ใช่รู้ น้องพยายามนะคะ ไม่ใช่ว่าน้องไม่พยายาม น้องก็พยายามแต่ทุกคนน่ะไม่ได้อยู่กับน้อง
อืม
24 ชั่วโมงว่าน้องจะไม่ทำอะไรไม่อะไรเลย
แม่น อืม
อา เขาก็ยังมี FC แล้วก็บ้านฮักนะน้องเพลงนะ
ใช่
ที่คอยสนับสนุนอยู่ตลอดในทุกเรื่องราวทุก่อะไร
ใช
ก็ยังเป็นกำลังใจให้อยู่ตลอด
อืม
ก็คือฮักไผฮักมันนั่นน่ะเนาะ
แม่นเซากุกฮักไผไผฮักมัน
รักเออก็คือลูกเรานี่ คนมาด่าลูกเรานี่
อืม
คนมาด่าลูกหัวเจ้านี่ เจ้ายอมบ่
อืม แม่น
อยู่ดีๆ เอ้ามาด่าลูกกูทั้งที่ลูกกูไม่ได้เป็นอะไรลูกกู
อะไรเลย
ก็ทำมาหากินนี่หว่า ไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนให้ใครแต่ทำไมเขามาด่าขนาดนี้ให้แบบด้อยค่าเราขนาดนี้
อืม อืม อืม
หรือว่าเขามีปมในด้านนี้บ่เขาก็เลยอาจครอบครัวเขาเป็นอย่างนี้เหรอ เขาก็เลยอิจฉา
อืม
อิจฉาคนที่เขาได้ดีกว่า
อืม
ประมาณนี้เดะเราคิดจั่งซี้เดะ
อืม
แล้วชีวิตพวกนั้นเขาก็ไม่ได้มีความสุขเนาะ
มีความสุขแม่นค่ะคือแบบคอมเมนต์เนี่ยมันบอก
อืม อืม ทั้งที่ทำให้คนแย่ๆน่ะอืม
แม่นมันบอกว่าตัวเราน่ะเป็นคนแบบไหน
แม่น
อืม
ประมาณนั้น
อย่า ถ้าเราบ่มักเลื่อนผ่านพี่น้อง เลื่อนผ่านบ่ต้องไปเข้าไปคอมเมนต์เขาดอก
แม่น ใช่
ไม่รักก็ไม่ต้องติดตาม
ใช่
อืม
อันนี้เราพูดตามความเป็นจริง เราไม่ได้เข้าข้างใคร เราไม่ได้อวยใคร
ใช่
เราพูดตามการใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความสุข
ใช่เซากุกแม่นเจ้าของก็ไปใช้ชีวิตเจ้าของสมัครแนวใดก็ไปเฮ็ดแนวนั้น
อืม อืม แม่นแม่น
คันบ่มักก็บ่ต้องมาอยู่ตรงนี้
มัก แม่น มักศิลปินผู้นี้ก็ไปคอมเมนต์ผู้นี้ไปให้กำลังใจคนนี้ดีกว่า
คนนี้
นี่แหละค่ะพี่น้องฝากไว้ให้คิดเยอะๆนะคะ
อืม จ้ะ ใช่ ก่อนจะคอมเมนต์อะไรอืม
แม่น อะสำหรับคลิปนี้เราก็ไปแล้วเนาะ ไปแล้วค่ะ
จ้ะเซากุกจ้า สวัสดีค่ะ